อาบแดดล่ะ
เป็นอาบแดด
มันคงหนาวอ่ะ เล่นชักเขยอเหรอลูก ดูมันเล่นชักเขยอกันดิ แต่เช้าเลย
เออดีดูดิอ่ะดูได้ใครจะดึงใครอ่ะอ่ะช่วยกันสองคนอ่ะไอ้ดึงตังช่วยด้วยไปช่วยด้วยนี่ดึงตังมาดึงนี่ดึงดึงดึงนี่ดึงดึง ดึงนี่ไอ้หน้าหมามึงไม่ต้องตามกูไม่มีอะไรกิน
ไอ้นามา สนุกไหมลูกผู้เขาเล่นชักเขยอกันอยู่ตอนเนี้ย
ลูกแม่กูตกไอ้จริงตังเลยกูหน้าแหกเอ้ยเก่งจริงเออใครใครจะชนะ
โอ้โหโห โหจะดึงเบนลงมาได้ไหมเนี่ย
ดูซิใครจะชนะ ดูซิใครจะชนะ
เบนผู้ชนะเลิศ อ๋อ เพราะว่าเบนเป็นสายเหล็กอยู่ในปาก เออ เอาผู้
โอ้จะแปดโมงเหรอเนี่ย